กลุ่มสมาชิกวุฒิสภารักชาติแถลงข่าวให้กำลังใจรัฐบาล กรณีคดีปราสาทพระวิหาร พร้อมขอให้คนไทยรับฟังคำตัดสินของศาลโลกด้วยสติ เมื่อวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2556 ณ ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภา 1 กลุ่มสมาชิกวุฒิสภารักชาติ นำโดยนายสิงห์ชัยทุ่งทองสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุทัยธานีและคณะ ร่วมแถลงข่าวกรณีศาลโลกพิจารณาคดีปราสาทพระวิหาร ในวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ว่า กลุ่มสวรักชาติขอเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาล โดยเฉพาะนายณัฐวุฒิโพธิสาโร รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และนายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ และคณะทำงานที่ได้รับมอบหมายในฐานะตัวแทนฝ่ายไทยที่ต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งนี้ขอให้ประชาชนชาวไทยรับฟังคำตัดสินอย่างมีสติด้วยเหตุและผล ไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม โดยเห็นว่าควรคำนึงถึงความรักความสามัคคีอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวของคนในชาติ และรักษามิตรภาพการอยู่ร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาด้วย